ของที่เอามาที่เขาถวายทานนี่เราแยกไปตามวัดต่างๆแต่ต้องสงวนโรงพยาบาลไว้เป็นหลักเลยนะพออ่อนลงแล้วงด อ่อนลงงดไว้สำหรับโรงพยาบาล เพราะโรงพยาบาลนี้เป็นพื้นฐานไม่มีต้องหามานะ ไอ้ส่วนที่เราแจกแบ่งมานั่นคือว่าเมื่อมันพอทุกควรเราก็แยกไปวัดนั้นวัดนี้ พอทั้งอ่อนลงก็งด สำหรับ โรงพยาบาลเท่านั้น เพราะโรงพยาบาลไม่ขาดแต่ละวันแม้ที่สุดวันเสาร์อาทิตย์ก็ยังมาอยู่นะ เดี๋ยวนี้ก็ต้องมี ทางผอ.โรงพยาบาล <coughs> มีจดหมายแนบมาด้วย คือ โรคมันสกปรก มันมาเลย แอบมาทางทุจริตมันอันนี้ที่โรงพยาบาลให้ทะเลถลายเนี่ย เพราะฉะนั้นถึงบอกไปทางโรงพยาบาล โรงพยาบาลทุกโรงที่มาก็ มีจดหมายแนบมา เป็นความยอมรับของ หรือทราบเรื่องราวจากผู้ผอ.แล้วว่างั้นแล้วก็จัดห้องให้ เรายังไม่ลืมที่ สร้าง เรือนพักเรือนนอนให้ เรือนจำลาดยาว ตึกอย่างนี้2 ชั้น6 ล้าน แล้วสร้างมาปีพ.ศ.เท่าไหร่37หรือว่าไงนะ
37ครับ
นั่นแหละเนี่ยถึงปี45 6 ปีแล้วนั่นนะ แล้วก็พังแล้วนะ ไม่มี อะไร ผู้อำนวยการ กรม
อธิบดีกรมราชทัณฑ์
อธิบดีกรมราชทัณฑ์มา
กับผู้อำนวยการ
ผู้อำนวยการมา
ลาดยาว
กับเจ้าหน้าที่มากันเยอะนะ มาก็มาพูดเรื่องนี้ขึ้นมา เมื่อเขายังไม่ได้ขอนะ ก็ความหมายก็คือเขาจะมาขอนั่นเอง เรื่องความจริงเป็นอย่างนั้น แต่เขายังไม่ขอเขาเอาความจริงอย่างหนึ่งออกมาให้เราทราบก่อน แล้วมาก็ มาบอกให้ทราบว่า คือหลวงตาสร้างให้ปีนั้นปีนั้นเขาบอกว่า เวลานี้ กับพังแล้วว่า พวกผู้ต้องขังหญิงอ่ะ คือกันนั้นมันก็รีบขนย้ายกันออกว่า อ๋อ ว่ามันจะพังแล้วว่า เราก็ย้ำอีกทีนึงตึกหลังสร้างให้นั่นเหรอว่าหลังนั้นเหรอว่า งงเลยเรา ก็ไม่เคยมี มันคือมาจากให้คนอื่นเขามาทำแทนเราทีไร เป็นได้เรื่องทุกทีนะ นี่ มันเป็นอย่างนี้เรื่องความสกปรก มันแทรกเข้าไปแทรกเข้าไป แต่เรื่องทางโรงพยาบาลหลงสามมันก็ไม่มีอะไรละเป็นความจำเป็นเขาเปลี่ยนบริษัทก็ทำให้ยุ่งยากวุ่นวายเงินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนี่ไม่ใช่คนไม่ใช่เราสั่งให้ไปทำ มันก็มีอย่างนี้ให้รู้ แต่อันนี้ไม่มีเจตนา มันเป็นความจำเป็นของเขาเราก็ทราบ แล้วเปลี่ยนบริษัทมา สร้างใหม่บริษัทนี้ ผ่านไปบริษัท นั่งเข้ามาแทนเขายังไม่เสร็จเขามีความจำเป็นอะไรต้องแยกออก มาแปลงเมื่อแยกออกแล้วอะไรแล้วก็เพิ่มขึ้นการเงินการทองทุกอย่างเพิ่มขึ้น คนใหม่นี่มาว่าอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น อันนี้ก็ เป็นความกังวลใจ ไอ้เรื่องเงินยังไม่เสียดายอ่ะ ไอ้เรื่องความสัตย์ความจริงความถูกต้องดีงามที่มีต่อกันนี้มีคุณค่ามากเราเอายิ่งนะ คือหมายถึงว่า ไม่สร้างทั้งสองบริษัทที่มาสร้างตึกนี้ตั้ง15 ล้านนะ ถึงโรงพยาบาลหลวงสาง อันนี้ เขาสร้างโรงพยาบาลติดต่อกันมาเองแล้วก็เลยยุ่ง ก็เพียงเท่านั้นเราก็ยังไม่มีปัญหาอะไรทั้งนี้คือเข้าไป ทาง ลาดยาวอยู่เฉย แล้วทำให้เราย้อนไปคิดถึงเรื่อง ตึกองค์ที่สร้างให้ สุนัขพิการ ที่ปากเกร็ดอันนั้น6 ล้าน 3 ชั้น ทำให้เราย้อนมาหาอย่างนั้นอย่างนั้นเขายังไม่มาบอก ว่างั้นจนนะมันเหมือนกับว่ามันจะมาบอกแบบเดียวกันนี้เพราะมันกินมากคืนมากพูดง่ายๆว่างั้นนะ ตึกอย่างนี้เพียง6 ปีจะพังเป็นไปไม่ได้ว่ามันจะเข้าใจไหมล่ะนี่มันก็เป็นอย่างเห็นต่อหน้าตาเขามา พูดให้เราฟังเรางงแล้วต้องถามย้ำอีกเพื่อความแน่ใจเขาก็ชี้แจงตามเหตุผล อ๋อแล้วกันอย่างนั้นนะ นี่เขายังไม่ขอนะ ความมุ่งหมายเราก็คือจะสร้างใหม่นั่นแหละเขาไม่มีเงิน เขามาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเราสะดุ้งทันทีเลยเพราะมันไม่เคยมีมาตั้งแต่เราสร้างตึก ต่างๆมาตลอดไม่เคยมีอันนี้เพียง6 ปีจะพังแล้วผู้อยู่ในห้องขัง อยู่ในตึกนั้น จะรีบเรียกได้แต่ไปแม้งั้นมันจะพังแต่หัวคนตายว่างั้น พอทราบชัดแล้วก็ อ้าวทำให้ใหม่อย่างเห็นไหมไม่จะขอเลยนะ เขาอยากได้3 ชั้นเอา3 ชั้นก็ให้ เราสงสารพวกนั้นนะเขาตายใจกับเรา สร้างตึก จนกระทั่งเรามาพูดหยอกเล่นกับลูกศิษย์ลูกหาในศาลาเราอยู่เมื่อไหร่เนี่ยศาลาหลังนี้นะ เขาทำประดับประดาตกแต่งภายนอกนี่สวยงามมาก ทุกอย่างเรียบไปหมด เวลาเราไปอยู่ครั้งสุดท้าย มันก็ไม่มีที่ต้องเลย นี่มันประดับไว้ข้างนอกข้างในมัน นี่จะท่วมแต่ฐานนะที นี่ยัง6 ปีของมัน กับพังแล้วเนี่ย เราก็เลยรับทันทีทั้งที่เขายังไม่ขอความจำเป็นก็เห็นกันอยู่ใช่ไหมล่ะ เราก็บอกอ้าวเราจะสร้างให้ใหม่ว่างั้น พูดอย่างนั้นเราจะสร้างให้ใหม่เพราะว่าอยากได้คราวนี้จะได้3 ชั้นคราวก่อน2 ชั้นเอา3 ชั้นก็ให้เราว่างั้น แล้วตกลงกันเลยว่าให้บอก นี่ให้โทรไปทางนู้นบอกคือเขาก็เล่าเรื่องมาตั้งแต่ผู้ชายต่ำเรานั่นนะเป็นผู้ติดต่อเรื่องราว อะไรมาทำมันนี่นะ ให้ย้อนไปหานู่นโทรไปบอกเอานู่นให้ทราบชัดเจนนะแล้วคำว่าจะโทรไปอีกทีหนึ่งวางมัน นี่คนไทยอาจจะมาบางใจบางหนึ่งก็ได้มาให้เราไม่ควรจะพิจารณาไงเช่นรื้อตึกนี้มาถ้ารื้ออย่างนี้ขึ้นมาแล้วจะสร้างให้คนงานพัก เป็นอีกหลังหนึ่งก็ได้เรา ส่วนหลังนี้100% เอาใหม่ทั้งนั้น เรียกว่า100%ส่วนตึกเก่านั้นเวลารื้อออกไปแล้วเอาไปทำใหม่ เพราะเราทำประโยชน์แล้วนี่จะไปไหนเมื่อพอได้ สร้างอีกแล้วก็สร้างให้เขาอีกให้เขาพักเป็นหลังหนึ่งขึ้นมาถ้าที่อำนวยและทางเจ้าหน้าที่เขาเห็นด้วยแล้ว เราก็เหมาะสมที่เราจะทำให้แล้วเราจะทำให้ทั้งสองหลังเลยสงสารนะสะดุดใจกึกเลยเจอมา นี่เราก็ย้อนไปถึงเรื่องผู้มาสร้าง แล้วใครเป็นนายช่างมาสร้างต้องอยู่ถามทาง ใจปั๊มก่อนไอ้รู้เรื่องรู้ราวนี่ละ ช่างไหนที่เรามาทำเราไม่ได้เกี่ยวข้องสองแห่งนี้เป็นด้วยกันนะเห็นไหมล่ะชัดเจนไหม อย่างที่หล่มสักนั่นพอธรรมดาเป็นความจำเป็นของเขาจริงเราก็ทราบ แต่อันนี้มันเรื่องเป็นตั้งกินตั้งเกินจริงๆเลยนะ พวกอิฐพวกปูนพวกอะไรเลยมันจะกินในนั้นหมดเลยเหล็กนี่เราก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ขนาดนี้ไม่ได้นะปูนนี่มันสงสัยปูนผสมนะ มากินกันแหลกเลยมันถึง6 ปีคำ เราไม่เคยจะทำที่ไหนมาตึกไม่ทราบกี่ตึก โรงพยาบาล นี่คือหมายความว่า เราเป็นคนสั่งคนงานมาเอง สั่งแล้วหัวขาดไว้ทีแล้วนะมาเคลื่อนกับเราไม่ได้ ทีนี้พอปล่อยแล้วเราก็ปล่อยเลยไม่จะไปดูเฉยดูทุกอย่างก็ไม่มีอะไรผิด เพี้ยนไปเลยเรียบมาจนกระทั่งทุกวันตึกไหนก็ไม่เคยทำ แม้ที่สุดตึกโรงพยาบาลศูนย์2 ชั้น60 เตียง อันนั้นก็เรียบอยู่ กระทั่งทุกวัน อันนี้ก็เสียต้องมาทำให้อันนั้นก็ลูกหลานก็ว่าไงก็สั่งให้มาทำอันนั้นเขาทำเรียบเลย แล้วก็ตึกอย่างนี้เราภาวนาไว้ตลอดเลยนะจนกระทั่งเราตาย ถ้ามีการเสื่อมโทรมที่ไหนไม่ดีตรงไหนควรจะซ่อมหรือเพิ่มเติมตรงไหนให้ทำเลยเพราะเขามาขออีกชั้นหนึ่งเป็น3 ชั้น เลี้ยงปีเดียวนะ ทีแรกเขามาขอแกนนั้น อะไรมาตรฐานของมันทานน้ำหนักของนี่เราก็ไม่ถามเพราะว่า2 ชั้นก็ทำตามนั้นอันเวลาเขามาขอเราก็เลยมาติดตรงที่น้ำหนัก ให้ไปถามช่างเขาดูที่เขามาสถาปนิกหรืออะไร ถ้าเขาว่า3 ชั้นต่อได้แล้วต่อให้ทันทีเขาบอก แต่ไปถามเขาซะก่อนนะถามเขาบอกว่าโอ้ได้เพียง2 ชั้นเท่านั้นเขาว่า แล้วตกลงก็เลยไม่ได้3 ชั้นที่เขาขออยู่นะเราก็เลยเพิ่มเติมให้เอาในบริเวณนี้จะสร้างอะไรขึ้นมาเอาสร้างเราจะให้หมดนั่นเราบอก ให้หมดเลย เนี่ยแม้ที่จุดอะไรทรุดโทรมหรือเพิ่มเติมในจุดนี้อีกให้อีก เราจะสร้างต่อเติมให้หมดนั่นเป็นไหมล่ะ สำหรับเครื่องอุปกรณ์ในจุดนั้นหมดทุกชิ้นเลยเราให้หมดเลย เพราะอย่างนั้นก็เรียบมาจนกระทั่งทุกวันเลย ไม่มีอะไร ก็สร้างกับเราสร้างมาเอง แล้วเรานี่เหมือนกันตึกไหนตึกไหนรางวัลใดเรียบร้อยไปทั้งนั้นนะเพราะเราทำด้วยความตายใจ ว่าเรา ได้ สิ่งที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วหนึ่งแล้วเราไม่กังวลที่จะต้องไปดูย้อนกำชับบัญชาสั่งเขาคำเดียวพอเลย นี่ที่เราทำมาเรียบมาหมดนะ ไม่ว่าโรงร่ำโรงเรียนถ้าเราได้สั่ง คนงานมาแล้วก็เรียบไปหมดเป็นอย่างนั้น อันนี้เป็นให้เราเห็นแล้วเราเทือนใจมากนะ ต่อไปนี้จะต้องได้ควบคุมทุกอย่างไม่ควบคุมไม่ได้นะแหมไอ้ส้วมไอ้ฐานกับทองคำธรรมชาติเดี๋ยวมันผิดกันมากนะ ทองคำธรรมชาติก็คือทำตายใจได้เลยเข้าใจไหม ส้วมฐานก็อย่างนี้แล้วทั้งกินทั้งตื่นจนยังไม่มีอะไรเหลือเป็น ซากขึ้นมาเป็นตึกเป็นอะไรละมันกินจนหมดแล้วเฮ้ยทุเรศนะเรา เรื่องนี้แหละเรื่องโลกกับธรรมท่านทั้งหลายพิจารณากันนะเป็นยังไงศาสนาเหลวไหลไหม ที่พูดเดี๋ยวนี้เรื่องศาสนาเหลวไหลหรือส้วมฐานมันเหลวไหล ไอ้พวกที่มาทำนั่นมันกลายเป็นส้วมเป็นฐานไปหมดแล้วผู้ใดสั่งนี้เอาธรรมมาสั่ง เป็นทองทั้งแท่งตายไม่อาบน้ำ ไม่เคยอิดเอื้อนว่าเท่าไรจ่ายตามนั้นเลยตามกฎเกณฑ์ที่เขามาบอกเรื่องราวแล้วจ่ายตูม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 เลยไม่มีอิดเอื้อนเรื่องการเงินการทอง แต่อันนี้ทำไมมันเป็นอย่างนั้นนั่นเสียใจเหมือนกันนะเราก็ดี ยิ่งได้เข้มงวดกวดขันเรื่องของโลกสกปรกเข้าอีกนะไปเกี่ยวข้องที่ไหนเป็นทั้งนั้นนะเวลาเราพูดขึ้นมาหาว่าเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไปนี่พวกเปรตนะเข้าใจไหมมันไม่ยอมรับนะความจริงนะ ถ้าถูกตำหนิเขาบ้างตามความจริงนะมันไม่ยอมรับ สิ่งที่ถูกตำหนินั้นนะ มันมาหาเรื่องทางนี้ไปเยอะเนี่ยเห็นไหมกิเลสมันยอมใครเมื่อไหร่ท่านทั้งหลายฟังนะกิเลสกับธรรมต่างกันยังไงบ้างถ้าเป็นธรรมล้วนๆแล้วไม่มีอะไรทั้งนั้นล่ะ เอายกตัวอย่างเช่นวัดนี่นะ หัวหน้าวัดเป็นธรรมผู้เข้ามาเป็นธรรมด้วยกันแล้วอยู่ด้วยกันเหมือนอวัยวะเดียวกันลูกพ่อเดียวแม่เดียวยังทะเลาะเบาะแว้งกันนะนี่พระนี่ไม่มีอย่างนั้นนะ หากแต่มันเป็นเรื่องสุดวิสัยมันก็มีแม้แต่ครั้งพุทธเจ้าก็มีแต่ธรรมดาก็ไม่มีนั่นไปอย่างนั้นคอยฟังเหตุผลกลไกดีชั่วผิดถูกและปฏิบัติตามนั้น แล้วผู้สอนก็สอนตามความถูกต้องแม่นยำนั่น แล้วผู้ยึดไปปฏิบัติก็ปฏิบัติตามนั้นจะมีเรื่องอะไรกัน มันก็อยู่ด้วยกันเป็นผาสุกเช่นอะไรอะไรก็ตามเข้ามา ในกลุ่มนี้แล้วมันเป็นอวัยวะเดียวกันเหมือนพ่อแม่ ลูกพ่อแม่ลูกในครอบครัวเลี้ยงกันแบบครอบครัวเฉพาะอย่างวัดป่าบ้านตาดเลี้ยงแบบครอบครัวเลย ย่นเข้าไปจนกระทั่งว่าเป็นอวัยวะเดียวกัน ใครมาจากที่ไหนอำเภอจังหวัดไหนนี้ไม่ค่อยถามนะเราไม่ค่อยถาม เพราะหลักใหญ่เขาทราบแล้วว่าเป็นคนไทยด้วยกันคนเป็นคนต่างชาติก็ถามบ้างเป็นธรรมดา คนไทยก็ไม่ค่อยถามในความเป็นพระ บวชอุปัชฌาย์ใดนั่นนี่แหละอุปัชฌาย์เป็นของเครื่องยืนยันสำหรับพระนะ บวชอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์องค์ใดเนี่ยพอทางโน้นบอกมาตามเหตุผลของกายแล้วรับถ้าควรรับก็รับถ้าไม่ควรรับมัน มากเกินไปนั่นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งมันก็แยกเป็นธรรมดา แต่ที่จะไปหาอะไรเบี้ยกันอย่างนั้นไม่มี นี่เราก็อยู่ด้วยกันด้วยความตายใจนะไม่จำเป็นจะต้องไปถามบ้านเรือนอำเภอจังหวัดที่ไหนกันนะหรือพระมาจากเมืองไหนก็เข้าในแบบของพระแล้วก็ สมบูรณ์แบบอย่างเดียวกันหมดก็อย่างนี้แหละเยอะๆนี่เนี่ย ทั้งฝรั่งมังค่ามังแค่ หมูหมาเป็ดไก่อยู่ด้วยกันได้หมดเข้าใจไหม เมื่อคืนนี้ก็ยั่วเยี่ยเยี่ยกับเราพวกนี้มันปล่อยกระต่ายมาอย่างไงนักหนาเห็นไหมพอเลี้ยงโตแล้วมันปล่อยมายุ่งเรากลางคืนเราเดินก็มันไปเล่นกับเรามันไม่ได้กลัวเรานี่นะพวกนั้นเลี้ยงมันไม่จะกลัวอะไร เห็นเรามันหยอกเล่นเอาตีนเขี่ยมันก็หลบมาทางนี้ตีนเขี่ยนี่หลบมาทางนี้อย่างนั้นน่ะมันไม่ได้กลัวพวกนี้น่ะกระต่ายเต็มในป่า กลางคืนมืดๆทั้งโดนมาทางสีมืดๆมันก็มองเห็นนี่นะเพราะเราเดินจงกรมเราไม่จุดไฟ มันปุ๊บอัพมาเลยนี่ อย่างนี้เป็นไปบ่อยนะ มันก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้เห็นไหมล่ะนั่นแหละธรรมปกครอง สัตว์ก็เย็นอะไรเย็นไปหมด ไอ้หมาในวันนี้รู้สึกจะไม่รู้จักกลัวใครนะเพราะมันไม่ค่อยโดนไม้เรียวถ้ามีบ้างก็ไอ้หมี ไอ้หมีมีบ้าง ไอ้หมีมันชอบขู่เขาจะไม่เคยกัดตัวไหนเลย มันขู่เขาไม่เลียวใส่เปี้ย นะสอนมัน อย่ารังแกกันนั่นข้อหมาย นอกนั้นไม่มีถูกเคี่ยนถูกตีไม่มีหายิ่งไอ้กี้ไอ้หยองไอ้หยองถูกหนหนึ่ง มันมาเห่าเรามันจะกัดเราเราคว้าไม้ตีทีหนึ่งเปิดเลย มีไอ้หยองตัวเดียว นอกนั้นไม่มีไอ้กี้มันรู้จักกลัว นี่เราพูดถึงเรื่อง โลกกับธรรมมันเป็นยังไงพี่น้องทั้งหลายเห็นนะเห็นศาสนาเป็นของเล่นไปแล้วหรือ เห็นแต่เรื่องคดกันโกงกันกินกันแหลกไปนี้หรือเป็นของดีของดี เมืองไทยแล้วมันเป็นเรื่องจะเป็นเมืองหมากัดกันแล้วนะ ถ้าไม่มีศาสนาเป็นหมากัดกันได้ หมามันไม่ค่อยมีเหตุมีผลมันเอาอำนาจเขาว่าใครมีอำนาจมากไม่คำนึงว่าอำนาจเป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรม ว่าตัวมีอำนาจแล้วก็เบ่งเท่านั้นเอง แล้วกัดแหลกไปเลยกินแหลก ตับไตไส้พุงของผู้น้อยจะไม่มีเหลือไอ้ตัวอำนาจป่าเถื่อนมันเราไปกินหมดเป็นอย่างนั้นนะเวลานี้นี่ความไม่มีธรรม แล้วผู้น้อยเดือดร้อนหรือชุ่มเย็นกับอำนาจป่าเถื่อนประเภทนั้นร้อนทั้งนั้นเขาไม่อยากมองหน้าเลยนะ เป็นอย่างนั้นนะ ถ้าทำแล้วไปที่ไหนเย็นไปหมดนะ แล้วก็ยังไม่เห็นธรรมว่าเป็นของแปลกประหลาดสำคัญอะไรอีกเลยนะยังจะกัดกินกันฉีกกันแหลกไปอย่างนี้นะ เมื่อเห็นพวกเห็นฐานกิเลสตัณหาดีกว่าก็ทำแล้วนี่แหละมันจะสร้างคนให้เป็นหมา เข้าใจหรือความไม่มีเหตุมีผลมีอรรถมีธรรมรับผิดถูกชั่วดีจากกันแล้วยังไงก็เป็นหมาเลวกว่าหมาอีกนะ หมาตัวไหนมันผิดถูกเฆี่ยนถูกตีมันยังหลบยังหลีกทีหลังมันระวังตัวนั่น อันนี้ไม่ได้ว่างอะไร มันเลวขนาดนั้นนะหนาขึ้นทุกวันทุกวันเมืองไทยแล้วนี่เป็นเมืองพุทธมันหนาจริงๆนะเดี๋ยวนี้นะ มันไม่ใช่ธรรมดานะมีแต่ชื่อเฉยๆว่าเมืองพุทธเมืองพุทธ ไม่ว่าพระไม่ว่าฆราวาสไม่ว่าเขาว่าเรามันเป็นแบบเดียวกันแล้วเดี๋ยวนี้จะตำหนิใคร มันเลวร้ายไปหมด ศาสนาซึ่งเป็นเครื่องประดับ ชาวพุทธเราที่นับถือพุทธศาสนากราบไหว้บูชาพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่ซะ เรื่อยมานั้นเวลานี้มันไม่มีความหมายในหัวใจของสัตว์โลกนะ นอกจากกิเลสตัณหาพวกส้วมพวกฐานทั้งนั้น เอามาแบกระจายทั่วตลาดตลาดไหนมีแต่ตลาดสกปรก หาความเชื่อถือกันไม่ได้นะ นี่แหละเลวอย่างนี้ละกิเลสตัณหามันไปตรงไหน ท่านทั้งหลายยังเห็นว่ามันดีอยู่หรือทำไมไม่เสาะแสวงหาอรรถธรรม มาอยู่ด้วยความร่มเย็นร่วมกันในนามเราเป็นชาวพุทธด้วยกัน ทำไมจึงแปลปล่อยให้มันกินคืนเอาซะจนแหลกเหลวยกตัวอย่างอย่างนี้มาทำกับพระซะด้วยนะ พระกับพระกับพระแบบเราอีกด้วยเนี่ย มันก็จังๆอย่างนี้มันเห็นชัด6 ปีพังแล้วเนี่ย ตึกหลังนี้สร้าง6 ล้าน6 ปี พังแล้วนะ เนี่ยเป็นอย่างนี้แหละของสกปรก ไปที่ไหนเลอะที่นั่นนะเราต้องเดือดร้อนด้วยพวกที่เขาอยู่อาศัยเราที่สร้างให้เขาก็เดือดร้อนต้องวิ่งมาหาเราเราต้องแก้ความเดือดร้อนนั้นจะสร้างให้ใหม่เนี่ยก็เป็นอย่างนั้นแหละ คราวนี้ไม่น้อยละสร้างคราวนี้จะไม่น้อยละ คือเราจะเอาความจำเป็นเป็นประมาณ เช่นควรรื้ออย่างนี้แล้วควรจะปลูกสร้างให้เขานอนไปก่อนหรือนอนไปตลอดก็ได้จะทำให้ลดอันนี้ลงไปตามวัตถุเครื่องก่อสร้างที่มันชำรุดแล้วรื้อถอนออกไปเลยเก็บอันนี้ไปปลูกสร้างอีกนั่นอันหนึ่งนะ อันสำคัญก็คือว่าอันนี้ 100% ที่เราจะสร้างให้ใหม่3 ชั้นนี่ ทั้งสองนี้ อันดับแรกคือว่าที่เราจะสร้างให้หลังนี้ เป็นอันดับหนึ่ง อันนั้นเราพิจารณาเหตุผลซะก่อน หากว่าควรจะสร้างเขาเราก็จะสร้าง ให้เราดูเหตุการณ์เรียบร้อยก่อนถ้าไม่ควรจะสร้างเพราะเหตุผลของไกลมันก็จะรู้กันเอง นี่แหละการทำหาความไว้วางใจกันไม่ได้อย่างนี้ มันอยู่กันไม่สนิทนะ ไม่สนิท จะสนิทยังไงเช่นอย่างไรช่างนี้กับเราถึงมันตายก็ไม่มีสนิทกันนะพูดจริงๆ นี่มันเคยไปสร้างที่ไหนมาแล้วนี่คนประเภทนี้นะเป็นอื่นไปไม่ได้เนี่ยมันจะไว้ใจกันได้ยังไงเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว นี่ก็ทราบว่าไปปลูกกุฏิอะไรที่สวนยังทำ อันนั้นก็ต้องให้คนไปทำใหม่อีกคนในบ้านเรานี่ไปทำเลย นี่ฟังทราบว่าเป็นคนคนนี้นะเนี่ยไปที่ไหนกินที่นั่นไปที่ไหนกินที่นั่นแหมเลวออกมากทีเดียว มนุษย์เปรตว่างั้นเลยนะเราไม่ว่ามนุษย์ธรรมดามนุษย์เปรต อาหารไม่พอเปรตหากินตามเศษตามเด่น เป็นอย่างนั้นนะ โอ้ยทุเรศจริงๆแล้วยิ่งหนาแน่นขึ้นในเวลานี้ กิเลสยิ่งนับวันหนาแน่นหนาแน่นธรรมนี่แทบจะไม่มีเหลือแล้วนะเวลานี้ผู้ตั้งใจปฏิบัติธรรมจริงๆมีมากที่ไหนไม่ได้มีมากนะ มีเพียงเล็กน้อยที่ไม่ดีลบหลบซ่อนๆไป เพราะพวกนี้มันชี้หน้าเอา อันมีอำนาจมาก แล้วต่อไปก็ไปวัดไปวานี่ก็ไปหลบๆซ่อนๆไปไปเปิดไปเผยไม่ได้นะพวกเปรตพวกผีมันมากต่อมากมันลุมชี้หน้าเอา นี่เขาจะไปสวรรค์นิพพานกันแล้วนั่นเนี่ยพวกเราดูไหมพวกเราดูที่เนี่ยเขากำลังจะไปวัดเขาจะไปสวรรค์นิพพานกันไอ้พวกนี้ไปหมดแล้วก็สบายแล้วพวกเราไม่มีใครมาแย่งปลาในหนองในบึงเราพวกเราจะสนุกหากินปลามันไปมันได้กินแต่ปลาเก่า เข้าใจไหม ปลามัน วิเศษวิโสกว่าบุญกว่ากุศลกว่ามรรคผลนิพพานกว่าทำไปหมดแล้วเวลานี้นะ สิ่งเลวร้ายทั้งหลายเป็นของวิเศษขึ้นมาแล้วเพราะจิตใจมันเลว ถ้าจิตใจดีแค่อย่างเดียวอะไรมันจะมาพลิกขึ้นเป็นของดีแล้วกันหมด ถ้าจิตใจเลวแค่อย่างเดียวถึงจะอะไรจะดีขนาดไหนมันจะลากลงมาเป็นส้วมเป็นฐานเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้กันด้วยกันหมดนั่นแหละ จำให้ดีนะคำนี้นะเวลานี้กำลังมากทีเดียว เรื่องเลอะเทอะเทอนี่เราออกมาช่วยบ้านช่วยเมืองจึงได้เห็นชัดเจนไม่เช่นนั้นคำพูดเช่นนี้พี่น้องทั้งหลายจะไม่ได้ยินได้ฟังนะทั้งที่ก็เคยรู้ก็เห็นมาแต่ก่อนก็ดูไปอย่างนั้นนะ ว่าเขาก็เป็นเขาเราก็เป็นหน้าที่ของเราปล่อยไปจนกระทั่งเรื่องมันมาคลาเข้ากับเราที่จำเป็นจะต้องออกชี้แจงแสดงตามเหตุผลที่เกี่ยวข้องกับเราเราจำต้องได้แสดงอย่างที่เห็นมานี้แหละเห็นไหมล่ะทีนี้มันก็ได้พูดมาเรื่อยๆอย่างนี้แหละมันเกี่ยวโยงกันไปหมดเนี่ย มันเลอะเทอะมากนะ เนี่ยพระเลอะเทอะกับมาสมัยปัจจุบันนี้เลอะเทอะมาก พูดให้จริงๆเราก็เป็นพระ เรียนหลักธรรมวินัยมาด้วยกันผิดถูกจากหลักธรรมวินัยมากน้อยเพียงไรมันทำไมจะไม่รู้แล้วทำไมจะพูดไม่ได้ผู้ทำทำได้ ผู้พูดตามความจริงนั้นทำไมจะพูดไม่ได้ถ้าอย่างนั้นเรื่องคำสอนที่ไม่ว่าทางโลกเราทำมันก็พูดกันไม่ได้เรียนมาเปล่าๆเป็นกระดาษเศษ เรียนมาจากประเทศใดก็ตามเอามาพูดมาจาได้มาสอนก็ไม่ได้ผิดหมด ไอ้พวกนี้อยู่แบบหน้าด้านอยู่ได้เนี่ยทีนี้ธรรมคือความดีงามที่จะมาสอนให้เพื่อเป็นคนดีแล้วก็กลายเป็นของเลวไปเสียพวกที่เลวส้วมทั้งฐานก็กลายเป็นทองทั้งแท่งขึ้นมาเสียนี่เลวมากที่สุดจุดนี้นะถ้าไม่ฟังเสียงอัดเสียงธรรมจะเลวมากที่สุดเมืองไทยพี่น้องชาวไทยเราเป็นชาวพุทธให้พากันฟังกันนะ ถ้าไม่ฟังเสียงอัดเสียงธรรมแล้วจะแหลกไปตามๆกันหมดนะและน้ำบันจะทวีรุนแรงขึ้นไปแล้วนะ จะไม่มีอะไรเป็นชิ้นดีแล้วอย่างวัดวาว่าเป็นสถานที่หลบที่ซ่อนที่หาอยู่หากินของส่วนของฐานไปแล้ว เพราะใจไม่มีธรรม แต่อาศัยธรรมนั่นแหละมาวัดนี่ก็คือออกมาจากธรรมมันสร้างวัดสร้างวาให้เป็นที่บำเพ็ญของธรรมผู้ที่มันไม่ต้องการบำเพ็ญของธรรมมันก็มาอาศัยสถานที่บำเพ็ญธรรมนั่นแหละมาสร้างความชั่วช้าละมก ในวัดในวาพระเด่นก็สร้างได้สร้างความชั่วช้าละมกมีเต็มไปหมด ในเมืองไทยและเมืองนอกเมืองอื่นเราไม่ต้องพูด มันสร้างได้ทั้งนั้นเพราะกิเลสมันมีอยู่กับทุกคน พระกิเลสเราก็มีกิเลสประชาชนมีกิเลส เมื่อเป็นอย่างนั้นทำไมมันจะไม่สร้างความชั่วในที่ทั้งปวงเพราะกิเลสมันไปได้ทุกแห่งทำได้ทุกแง่ทุกมุมตามโอกาสที่มันจะทำได้แง่ไหนมันทำได้ เนี่ยถ้ามันมีธรรมเป็นเครื่องสกัดรัดกั้นไว้แล้วยังไงมันก็ลุกลามเป็นไฟไหม้โลกไปได้ในแดนชาวพุทธเรานี่แหละ ไม่มีที่ไหนล่ะ ดูที่ไหนมันก็ดูไม่ได้แต่ดูประชาชนก็เหมือนเปรตเหมือนผีแล้วดูพระก็เหมือนยักษ์เหมือนมารเหมือนเปรตเหมือนผี ทั้งอะไรมันดูกันไม่ได้ที่ให้ว่าไงพูดอย่างนี้มันผิดแล้วเหรอ ไปดูที่ตามวัดตามวาไม่ใช่คนหูหนวกไปดู เรียนธรรมเรียนวินัยมาด้วยกันทำไมจะไม่รู้ผิดรู้ถูกแล้วทำไมจะพูดไม่ได้ผู้ทำมันทำแบบหน้าด้านมันทำไมทำได้ผู้พูดไม่ได้พูดแบบหน้าด้านพูดตามหลักความจริงทำไมจึงพูดไม่ได้วะ นั่นเอาอันนี้มายันกันสิ ถ้าจะหาความจริงจริงไม่ก็ยึดได้ทันทีที่พูดออกไปนี่มีแต่ทำล้วนๆไม่ได้ไปท้าบังเบียด กระทบกระเทือนหรือดูถูกเหยียดหยามใครเนี่ยเอาหลักความจริงมาพูดกลางมาเหมือนแบบแปลนแผนผังให้ปฏิบัติตัวดำนี่เท่ากับเราสร้างบ้านสร้างเรือนตามแปลนนั่นก็จะเรียกผลประโยชน์ขึ้นมา อันนี้มันไม่สนใจจะสร้างนะเรียนมาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็มาโออาฟู่ฟ้า ว่าตัวรู้ตัวฉลาดนักปราชญ์นักแปดอะไรก็ไม่รู้ก็หัวมันนะ นี่มันน่าสลดสังเวชนะเวลานี้ศาสนาพุทธเราในเมืองไทยของเรากำลังเลอะเทอะมากที่สุด บอกให้เลยว่าผู้นำคือใคร ก็พระนั่นแหละ เป็นผู้นำพระพาเลอะเทอะมันก็เลอะเทอะ แต่พระตั้งใจปฏิบัติดีอยู่ญาติโยมไม่น่าด้านจะเลอะเทอะต่อหน้าต่อตาในวัดในวานอกวัดนอกวา นักแล้วนะ จะมียางอายบ้างนะอันนี้พระไม่มียางอาย แล้วจะให้โยมเขามียางอายไงทำได้ทุกแบบพระตัวเร็วๆนั่นแหละผู้ที่ดีไม่ว่าท่านจะว่าท่านทำไมท่านดีอยู่แล้ว ก็ว่าที่มันเลวตำหนิที่มันเลวนั่นน่ะใครจะเลวก็ตามเราเลวก็ต้องบอกว่าเราเลวสิเขาเลวก็บอกว่าเลวเราดีก็บอกว่าดีผิดไปไหนเขาดีก็บอกว่าดีสิ่งที่มีอยู่พูดตามหลักความมีอยู่ทำไมจะผิดไปทั้งดีทั้งชั่วไม่ผิดนั่น นี่แหละพากันพิจารณาบ้างนะ มันเลวลงไปทุกวันทุกวันนะ เวลานี้จนจะดูไม่ได้ นี่เข้ามาเกี่ยวข้องกับโลกนี้มันจึงได้เห็นเรื่องเห็นราวแบบหน้าด้านต่อหน้าต่อตาของพระของสัตว์ต่อหน้าต่อตาศาสนาต่อหน้าต่อตาพระนี่มีมากเวลานี้มันไม่ได้อายกันนั่งพระเนี่ยนะ ดีไม่ดีมันเห็นพระเป็นอาหารกินหวานอร่อยเพราะพระนี่เซ่อมากเข้าใจไหม พระนั่นเซ่อมากไม่เหมือนพวกเปรตนี่พวกเปรตนี่ฉลาดมากทั้งกินทั้งกลืนทั้งรีดทั้งไถไปได้ทุกแบบพวกนี้ฉลาดมากเข้าใจไหมพระท่านกินไม่เป็นท่านโง่นะ เอาพากันเลี่ยงขวนขวายนะชาติไทยเราจะได้เจริญรุ่งเรืองแน่นหนามั่นคงลบล้างมลทินมัวหมองเหลือดำมืดตื้อนั้นออกเสียที่มันจะจม ยกความสง่างามขึ้นมาด้วยความรักชาติความพร้อมเพรียงสามัคคีความเสียสละพร้อมหน้าพร้อมตากันเพื่อยกฐานะชาติไทยของเราขึ้นลบล้างสิ่งเลวร้ายทั้งหลายที่จะพาเราจม เมื่อกี่ปีมานี่เนี่ยให้มันหมดมลทินแบบนี้ไป